สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับ บ่าย 2นะครับ อีก20 นาทีบ่าย 2ครับตอนนี้ทีมงานเราตั้งเวทีแล้วนะครับ แดดร้อนสุดๆเลย กลางลมให้นะ กลางลมให้นะสิไปครับ เดเด้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมจำงานได้เลยครับผม
โอ้ครับผม งั้นเรามา เพียเด้ เพียเด้ รางวัลเอ็ดดี้ ซื้อน้ำมากินกัน ซื้อน้ำมากินกัน
ครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ผมครับ
หนึ่งสอง โอเค
ครับ
ซื้อน้ำเย็นๆมากิน ถึงรักจากทีมงานครับ โอ้โอ้โอ้บอกแล้วเมื่อบานขาอ่อนเลยเนาะ โอ้ ขาอ่อนเลยว่ะ เสียเลยเสียเลยแบบนี้ขาอ่อนไม่ไหวเลย ขาอ่อนเลย เข้าบ้านมือเดียวขาอ่อนเลยแหม่ โอ้ยห่อน มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องมื้อแลงเด้อนะครับผมทีมงานเรา กำลังขมักเขม้นนะครับ ตอนนี้บ่ายโมง 45 นาทีนะครับ เราก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ยร้อนร้อนร้อน โย่ รุนแรงแท้ เจอแน่วันนี้ มองหันละ โอ้ฮ้อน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  อากาศร้อนเนอะ ร้อนน่าดูเลยพี่น้องเอ้ย เอ้า เปลี่ยนขั้นใหม่มาอีกแล้ว อะไรโอ้หมักมี่เหรอ
บักมี่คือบักมี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยังหวานฉ่ำเลยนะ
ขอบคุณครับ เจ๊กเจ๊ก เอาไปไว้เก๊กเฮ้า แช่ถังน้ำแข็งดีๆ ขอบคุณมากมายเลย อุ้ย ทุเรียน
เรียกทุเรียนเลย
บาสนามบ่ได้แดกหรอกทุเรียน
ยากอยากพอบอกทุเรียน
อยากไปซื้อกินตัวอยู่ตลาด
เย็นไปมากมายเลย
แช่เย็นๆไว้เด้อ พี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง อุ้ยฮ้อน เขาไปเหี่ยวไปหยังไสน้อนี่ ห้องน้ำอยู่ไสพอ
ขึ้นยากคุณโรงพยาบาล
ฮะ
ลงเขาโรงพยาบาลเลย
มีหมองอาบน้ำอยู่บ่ ทั้งหลังนี่บ่
นี่ครับเป็นหมองเขาไปหนึ่ง
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ได้ยินเขาบอกก่อนเลยเหรอ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
เดี๋ยวยาเขาโรงพยาบาล